ทำไมทหารบกหลายคนถึงชอบใส่หมวกแบบนี้ ซึ่งหมวกแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าหมวกแบบหม้อตาลนั่นเอง โดยหมวกแบบหม้อตาลนะครับ จะนิยมใส่ในงานพิธีสำคัญ หรืองานรวมแถว หรืองานปล่อยแถวเวลากลับบ้านของนักเรียนทหารนั่นเอง จุดเด่นของหมวกหม้อตาลนะครับ ก็คือจะถูกออกแบบมาให้ผู้ที่สวมใส่เนี่ยมีความสง่าดูมีความเป็นสุภาพบุรุษทันที ถึงแม้ว่าคนที่ใส่เนี่ยอาจจะมีความหล่อแตกต่างกันไป แต่เมื่อใส่หมวกนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะดูหล่อเท่ากันทุกคนเลย และที่สำคัญหมวกแบบหม้อตาลนะครับ จะมีปีกหมวกที่ออกแบบมาให้ช่วยบังแสงแดดไม่ให้เข้าสู่สายตาได้ในระดับหนึ่งทำให้อากาศที่ร้อนแบบบ้านเราเนี่ยนะครับ เหมาะมากๆกับการใส่หมวกแบบนี้นั่นเอง รวมไปถึงวันใดที่มีการใส่หมวกหม้อตาลก็แสดงว่าจะมีโอกาสในการเข้าร่วมงานพิธีต่างๆ รวมไปถึงแสดงความยินดีในวันสำเร็จการศึกษา หรือวันปล่อยแถวกลับบ้านนั่นเอง และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทหารบกหลายคนถึงชอบใส่หมวกแบบนี้